สวัสดีครับกับผมชื่อนายชาตาศิริ ชาตาดี ชั้น จี ดี ห้าทับหนึ่ง เลขที่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้จะมาทำไข่พะโล้โบราณครับ ก็คือมันจะมีส่วนผสมของหมู แล้วก็พวกกระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ รากผักชี ก็คือมันจะมีกลิ่นหอมของรากผักชีใช่ไหม ก็มันจะแม่ทำให้ทานมาตั้งแต่เด็กๆเลย ก็คือชอบมาก วันนี้เดี๋ยว จะมาทำให้ดูไปดูกันเลยครับ นี่นะครับตำรากผักชีกับกระเทียมนะครับ ให้ละเอียดเนาะเพื่อที่จะเอาไปผัดกับหมูให้มันเข้าเครื่องกันตอนที่สำคัญมากในการผัดหมู ก็คือใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ต่อไปนะครับ ใส่รากผักชีกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้เอาไว้เมื่อกี้ครับ ใส่ลงไป ตั้งกระทะพอให้ร้อนสมควรนะครับ ให้ร้อนพอสมควร เป็นขั้นตอนการผัดนะครับ ผัดให้กระเทียมกับรากผักชีเนี่ย มีกลิ่นนิดนิดนึงแล้วแล้วเราค่อยใส่หมูนะครับ ตั้งไฟเตาอ่อนๆนะครับ เราใส่หมูไปเลยครับ ต่อไปนะครับใส่ น้ำตาลนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำตาลละลายและให้ส่วนผสมในนี้มันเข้ากันครับ ครับสาเหตุที่เราใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ก็คือเพื่อให้มันละลายมา เวลามันละลายนะครับ มันจะมีรสชาติที่ขมและเป็นสีดำครับ ตอนการปรุงเนาะก็ใส่น้ำปลาก่อน ต่อไปนะครับเป็นซีอิ๊วดำ อันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการดำเกินไป ต่อไปน้ำตาล นี่ครับใส่ประมาณสามช้อนนะครับ นิดๆปลายๆ เพื่อให้มีความหวานนะครับ ต่อไปใส่เกลือนิดนึง ใส่สามครั้งเหมือนกันนะครับ นิดนึง ต่อไปนะครับใส่พริกไทย แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่นะครับ คนให้เข้ากัน ไข่ต้มที่เราต้มเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เราแช่น้ำเย็นเอาไว้เพื่อที่จะได้ให้มันปอกง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาปอกกันเลยนะครับ แล้วเราก็ปอกไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับ เราจะเอาไข่เข้านะครับ เข้าไปใส่ลงในนี้ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ในปริมาณที่พอสมควรนะครับ แล้วก็รอตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดเราต้องการความดำมากกว่านี้แล้วเราก็เราก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มลงไปได้ครับ หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของพะโล้โบราณกันครับ ครับ แล้วก็รอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันดูเลยครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันกินคนเดียวเนาะ ก็ไม่ต้องตักมาเยอะมาก นี่นะ อุ๊ย อืม อืม อร่อยมาก โห อร่อยแบบมากๆเลยอะ งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย